ราหูย้ายครั้งนี้จะส่งผลยังไงลัคนาราศีสิงห์ครับ
มีทั้งข่าวดีและไม่ดีอ่ะอยากฟังอะไรก่อน
เอาข่าวดีก่อนได้ไหมยังทำใจไม่ได้
ในเรื่องข่าวดีนะ
ครับ
แชมป์ก็จะมีโชค
ครับ
มีโชคทางด้านการเสี่ยงด้านการเงิน โชคลาภแบบลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีก็อาจจะถูกหวยอยู่ดีก็อาจจะแบบว่าคนนู้นพูดถึงบ้านเล็กที่คนนี้พูดถึงเลขนั้นเลขแล้วเราแอบไปซื้อ
โอ้ย คนเอาโชคมาให้
แล้วก็จะถูกแล้วก็จะได้เงินก้อนพอแบบก้มแก้มแต่ถ้าใครมีแบบว่าทำบุญมาด้วยด้านนี้นะก็อาจจะถูกเยอะหน่อย
ครับ อ๋อ
ใครทำบุญมาน้อยหน่อยไม่เคยอธิษฐานไว้
ตามแรงบุญนะครับ
ใช่อันนี้ถูกอันนี้เป็นข่าวดี
<laughs> มีเรื่องเดียวเหรออาจารย์มีข่าวดีอีกไหม
ข้อหนึ่ง มี
<laughs>
ข่าวดีข้อที่สองของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือว่า
ครับ
เป็นคนที่อดทน
ครับ
เป็นคนที่มีความรู้บอกแล้วไงเมื่อกี้สะบักสะบอมมาตั้งนานแล้วก็ ทางด้านนี้ก็ได้เศียรพระอินศวร
อินสวนครับ
คือ มีความอดทนนะมีความอดกลั้นแล้วก็สู้คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ยิ่งหย่อนไม่ย่อท้อสู้แบบผู้พูดของผู้ภาษาแบบสู้แบบหน้าแหกแล้วก็ยังสู้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
สู้จริงๆอาจารย์ ครับ
จะเป็นลักษณะแบบนี้คืออึดแล้วก็ถึกมาก แล้วก็สู้แล้วมันก็จะสำเร็จไง
ครับ
มันจะได้มาจากที่แบบความอดทนอดกลั้นแล้วความรู้ของเราแล้วก็เทวดาช่วยส่วนหนึ่ง
ครับ
นะเพราะว่าเศียรพระอินทร์ศวรนี่คือแบบว่ามาแบบครึ่งๆที่อาจารย์ทำเศียรรวมกันไม่ค่อยมีใครทำหรอก
ครับ
เหมือนกับว่าส่วนดีของท่านมีอย่างละครึ่งมีการฟุกในด้านโชคลาภแล้วก็แบบว่าเหมือนมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็มีความรู้วิริยะอุตสาหะอยู่ในตัว
อ๋อ ครับ ครับ
มันก็เลยจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ฝ่าฟัน ในอุปสรรคที่เราจะเจอนะตอนเนี้ย
ครับ
ไปได้เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกแล้วสะบักสะบอมแล้วตอนนี้มันก็กำลังจะถาโถมมาอีกก็ถามว่าหนักไหมมันก็หนักพอสมควรสำหรับ
อ่า ครับแต่ก็ผ่านไปได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็จะผ่านไปได้แต่ว่าต้องอดทนนะอดทนทุกอย่าง
อ่ะ ครับ
อดทนอดกลั้นทุกอย่าง
อันนี้แอดมินรู้สึกเหมือนแบบก็คือฟังเรื่องดีๆอยู่นะแต่รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน แล้วทีนี้มีเรื่องดีๆอีกไหมอาจารย์หรือว่าเราจะไปเรื่องไม่ดีล่ะอาจารย์
หนึ่ง อาจจะมีคนนินทาติฉินนินทาเอาเราไปนินทาให้ร้าย
อุ้ยเรื่องปกติ ครับ
แล้วก็อาจจะมีแบบว่าทะเลาะกับหัวหน้างาน
ครับ
หรือว่าไม่งั้นก็ทะเลาะกับเด็กที่อายุน้อยกว่า
อ่า ครับ
จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะว่าไพ่สรุปได้เศียรพระราหูกับเศียรหนุมานไง
ครับผม
ก็ตอนนี้อย่าสิงห์พยายามเก็บระงับคำพูด
อืมวจีกรรม
ระงับคำพูดระงับอารมณ์หลังจากที่ดาวเคลื่อนเนี่ยบางทีมันแบบว่า
อารมณ์ฉุนเฉียวใช่ไหมครับ
อารมณ์แบบเครียดด้วยไงหลายอย่างมากทั้งเรื่องสภาวะครอบครัวอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีครอบครัวก็อาจจะแบบว่า สามีทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือว่าลูกทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือว่าภรรยาแบบทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้เราก็จะแบบหงุดหงิดงุ่นง่านอะไรที่เขาเคยทำให้เราดีแต่เรากลับเป็นมองว่าไม่ดีเพราะว่าเราเครียดจากเรื่องงานโดนกดดันแล้วไง
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาเจอสภาวะในบ้านที่มันแบบสิ่งแวดล้อมที่มันไม่
ไม่ไม่เจริญใจ
จรรโลงใจ ใช่มันก็เลยจะเกิดความเครียดแล้วก็จะเป็นวจีกรรมออกมา
ว่าอืม
แล้วมโนกรรมก็ตามมาใช่เพราะฉะนั้นคือ
ระเบิดเหมือนระเบิดนะครับ
ชาวสิงห์มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับบุคคลใกล้ตัวเช่นแบบสามีภรรยาลูก
ครับ
พี่น้องเพื่อนร่วมงาน นะเพราะว่าได้เสียงทั้งพระราหูทั้ง ปู่ยมเลยเพราะฉะนั้น ดาวย้ายครั้งนี้มันอาจจะเป็นทุกข์ที่หนักหนาสาหัสเหมือนกันที่มันถาโถมมาในทุกๆด้านบางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันสิงห์ฉันโดนทุกด้านเลยตอนนี้เงินก็ไม่มี
ครับ
เงินก็ไม่มีผ่อนบ้านผ่อนรถส่งลูกเรียนนู่นนี่นั่นแต่ในความโชคดีมันมีไงบอกแล้วไงมีไพ่สองใบนี่ที่เขายังช่วยถ้าเป็นบุญเก่าคนที่สวดมนต์ไหว้พระมาแล้วไม่เคยทำพลาดทำผิดอะไรเทวดาท่านก็จะช่วยไง
ครับ ครับ